ค่ะเพื่อนๆเฮาก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะ กับยายสายเนาะค่ะเนาะกับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะอ่ามื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยพี่น้องจ๋ากับแนวทางโค้งสุดท้ายค่ะ สายด่วนหกคู่วัดใจเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก่อนอื่นยายสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้อง เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่พี่น้องจ๋าแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำแอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายสายนำเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮามาฟังคำเตือนกันก่อนพี่น้องจ๋าคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง อ่าเฮาฟังคำเตือนแล้วนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายสายกสิภาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาสรุปผลพี่น้องจ้า เฮากลับมาเบิ่งกันว่าแนวทางงวดวันที่สิบเก้าที่ยายให้ไปผลออกมาเขาหรือหลุดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผลค่ะ สอง สอง ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สอง ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่งเนาะสายวิ่งรูดย่ายให้ไป หก สอง ศูนย์ หก สอง ศูนย์ ค่ะ อ่าสองตัวบนจะเป็น สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นี่ย่ายรุดไปเนาะค่ะเนาะสองตัวล่างพี่น้องจ๋าสองตัวล่างจะมีสองคู่เนาะจะมีสอง สองแล้วก็ห้า ศูนย์ สำหรับสอง สองสายวิ่งรูดมาเนาะพี่น้องจ๋าหลักสองย่ายให้สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สามพี่น้องจ๋าเสียดายมากๆเลยเนาะค่ะเนาะก็มาแต่วิ่งรูดค่ะ สายอ่าสองตัวล่างอีกคู่หนึ่งค่ะห้าศูนย์สายวิ่งรูดศูนย์มาเนาะหลักศูนย์ย่ายกันให้สองศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์ สามพี่น้องจ๋าเสียดายมากๆอีกแล้วค่ะมาแต่วิ่งรูดค่ะพี่น้องงวดวันที่สิบเก้าเนาะถ้าเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ตามสายวิ่งรูดอ่าย่ายก็ได้เฮกันไปเนาะพี่น้องจ๋าเนาะก็ได้เฮกันไปเนาะค่ะ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกท่านใดที่ตามสายวิ่งรูดกับยายเนาะค่ะเนาะก็ได้เฮกันไปอ่าสองตัวล่างค่ะสองสองกับห้าศูนย์แต่ว่าถ้าตามสายจอก็ หลุดไปเนาะค่ะเนาะยายก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำอ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อค่ะกับแนวทางโค้งสุดท้ายค่ะโค้งสุดท้ายปากกาเบิร์ด อ่าโค้งสุดท้ายสูตรวัดอ่าหกคู่วัดใจค่ะงวดวันที่ อ่ายี่สิบเอ็ดค่ะเราก็มาเบิ่งกันว่าแนวทาง ของยายสายจะได้ตัวใดมาฝากมาแบ่งปันค่ะสำหรับสายวิ่งรูดค่ะยายให้ที่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้าคือสายวิ่งรูดจ้ะอ่ามาดูชุดเด่นค่ะมาดูหกคู่วัดใจเนาะหกคู่วัดใจยายให้ที่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า อ่า อันนี้จะเป็นแนวทางชุดเด่นเนาะค่ะเนาะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าค่ะ ชุดกันพี่น้องจ๋า ชุดกันย่ายให้ไปสามคู่คือเก่าค่ะ หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งค่ะ อ่า หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งค่ะ ถ้ามักกะจดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้ค่ะ อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของยายสายค่ะ ก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นยายกะขออนุญาตกลับหัวเป็นหนึ่งหกค่ะ ห้าหกค่ะโอ้ยปากกาแดงยายไปใส่เนาะเนี่ย อ่า ขออนุญาตเอาสมุดร่องไว้เนาะพี่น้องจ๋า เพราะต้องจะใส่หมึกซึม อ่า ในการเขียนแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นจะซึมไปหน้าต่อไปเนาะค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งหก ห้าหกค่ะ แล้วก็สี่หก สายวิ่งรูดค่ะ หนึ่ง สี่ แล้วก็ห้าเนาะ อ่า ถ้าเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี มักหรือว่าชื่นชอบแนวทางของยายก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เพื่อป้องกันการลืมค่ะ ยายขออนุญาตทวนให้อีกรอบพี่น้องจ๋า สายวิ่งรูดค่ะ ยายให้หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้าเนาะ สำหรับสายวิ่งรูด ชุดเด่นค่ะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า เจ็ด แล้วก็ห้า เก้าเนาะ อันนี้จะเป็น อ่า ชุดเด่นค่ะ สำหรับชุดกันก็ยายให้สามคู่ค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แล้วก็ห้า หนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายสูตรหกคู่วัดใจเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าเพื่อนๆพี่น้องมากกะค่อยตามแนวทางของยายเนาะจ้า ก่อนออกไปพี่น้องจ๋าจังไดก็ขอกำลังแรงใจให้ยายสายนำเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำ เอฟ ซี ใหม่ค่ะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำพี่น้องจ๋า เพื่อว่าจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายก็จะขอตัวลาแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ